สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน สถาบันอุดมศึกษาเอกชน ที่เน้นจัดการเรียนการสอนระดับปริญญาโท โดยการวิจัยเชิงปฏิบัติการ Action Research ที่ถอดบทเรียน ประสบการณ์การทำงานในชีวิตจริง สู่การพัฒนาท้องถิ่นอย่างเป็นรูปธรรม
มีไรนามาก
เปิดรับสมัครนักศึกษาระดับปริญญาโท หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการพัฒนาท้องถิ่นแบบบูรณาการ หลักสูตรนี้เหมาะสำหรับผู้นำท้องถิ่น ผู้นำชุมชน นักวิชาการ ภาครัฐ เอกชน และ NGO ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และนักการเมืองท้องถิ่น นักวิชาการอิสระ ปัญญาชนในชุมชน และผู้ที่สนใจทั่วไป
ได้ไปยืมไป
เรียนในวันเสาร์อาทิตย์ทั้งที่สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน และเรียนผ่านระบบออนไลน์ นอกจากนี้ยังมีการศึกษาดูงานและสัมมนานอกพื้นที่ สามารถจัดเวลาเรียนโดยไม่กระทบต่อการประกอบอาชีพการงานของผู้เรียนได้
มีชีวิตใหม่
ติดต่อสอบถามรายละเอียดที่สำนักบัณฑิตศึกษา โทร 034-757-452-4 ต่อ 161 และ 087-563-8526 ดูรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.life.ac.th
มอชีวิต